Hi สวัสดีเราอะตอมนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะ ช่องของเรามีคน Subscribe ครบ 500,000 คนแล้วค่ะ ก็ดีใจ ดีใจเวอร์ดีใจมากขอบคุณนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้ คือทุกครั้งที่ช่องของเรามีคนกดติดตามเพิ่มครบทุกๆ 100,000 Subscribe เราก็จะทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่ายททว ย่อมาจาก YouTube ทุกวัน เพื่อตอบแทนคนดูที่น่ารักของเรานะคะยททวหรือ YouTube ทุกวันนี้นะคะ ก็คือการปั่นคลิปลงให้ดูทุกวันวันละคลิปเป็นเวลา 1 อาทิตย์ คือฉันจะทำคลิปอะไรก็ได้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและค่าตอบแทนคนดู อยู่ดีๆก็เพิ่มงานให้ตัวเองขึ้นมางั้นล่ะ <laughs> หลังจากนี้ 7 วันนะคะ เราจะมีคลิปให้ดูกันทุกๆวันเลย อาทิตย์หนึ่ง เพราะงั้นก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะทำไมต้องเตรียมตัวด้วยอู้นี่ฉันทำสิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ เก๋ไก่ไปอีกยททว I'm so creative มันก็แค่เหมาะกับสีช็อปป่ะวะ ฮัลโหล whatever คือคราวนี้ฉันตื่นเต้นมาก ๆ เลยแก เพราะว่าฉันวางแผนไว้แล้ว และคิดว่ามันน่าจะออกมาดีนะ เพราะงั้นก็ติดตามไว้นะคะ แล้วก็มาเจอกันพรุ่งนี้กับยททวหมายเลข1อ้ออีกอย่างคือในอนาคตเนี่ยนะคะ คือถ้าในอนาคตฉันทำยททวอีก แล้วงงว่ายททวคืออะไรก็ให้มาดูคลิปนี้อีกทีนะคะ แล้วฉันก็จะได้เงินจากโฆษณาอีกรอบหนึ่ง ไปละแล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยนะ บาย